ฮัลโหลก็สวัสดีครับผมในในเกมนะครับวันนี้จะเล่น Minecraft เซิร์ฟ Hypixel มินิเกมมันสักอย่างอะแหละเอ่อ ต้องสู้กันใช่ไหมเนี่ยฮะ โอ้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 ว่ะตาย ไม่นะหนึ่งสี่คงตายอ่ะ อ๋อคือฆ่ากันไปเรื่อยๆใครฆ่าได้เยอะที่สุดเหรอ อ๋ออ๋อต้องฆ่าเป้าหมาย target ตอนนี้เป้าหมายเป็นไอ้ตัวนั้น คืออะไรวะเนี่ยคือยิ่งฆ่าเป้าหมายเยอะก็ยิ่งได้แต้มเหรอ อะไรนะเกิดอะไรขึ้น
มากลางวงไม่ได้จบ
โอ้ยอยู่คนอยู่นั่น เหี้ยแล้วไงล่ะ
นี่
ก็นึกว่าอะไร มันจะสปอนทุกๆเมื่อไหร่นะ
ไอ้ดัง
คนเพียบเลย อืมได้สักตัวก็ยังดีวะ
ไม่ไม่ ไม่ไม่ได้ละ
โดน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 หลอยโดนหลอยเฮ้ย โดนหลอยโอ้โหไอ้ที่มันมาสอง อืมโดนโดนพี่หนึ่งพี่หนึ่งคิสโค สิคงฆ่าได้สองตัวเองอะไรวะ เฮ้ย อย่าไปอย่าไปอย่าไปลาดเขา อย่าไปลาดเขาอย่าไปลาดเขาอย่าไปลาดเขาใจไหมอย่าไปลาดเขาเอออย่าไปลาดเขาเอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว มันกลับมาเอาคืนแล้ว เฮ้ยอุ้ยไอตัวนี้มันเป็นเป้าหมายนี่หว่า target เฮ้ย target อ่ะพี่หนึ่งได้ target ด้วยเอ้ย เออโดนลาดเป็นไงล่ะน้องเจ็บใจไหมล่ะเฮ้ยไอ้ target มาแล้วไอ้เป้าหมายมาแล้ว มีเป้าหมายมาแล้วเป้าหมายมาแล้ว เออเป้าหมายโดนพี่หนึ่งเก็บ พี่หนึ่งสั่งเก็บ เหงื่อตะวันพี่หนึ่งสั่งเก็บพี่หนึ่งสั่งเก็บ แต่พี่หนึ่งหน่อยเป็นไงอยู่ไหนกันวะอืม โหดล่าฆ่าโหดล่าพาเข้าสังเตเลยเฮ้ยซุบพึบพึบพึบเฮ้ยไม่โดนเลยว้าว ไม่ตะลุมบอลตะลุมตุ่มโป๊กันอยู่ครับผมต้องไปลุยละ ยาว อืมได้สักตัวไหมเนี่ยเมื่อกี้ แล้วก็หนึ่งสิคงได้อ๋อได้อยู่สิบกว่าตัวเองเขาฆ่าไปยี่สิบสามมาแล้วโอ้โห หนึ่งสิคงฆ่าล่าเข้าสังเตสังเตล่าเข้าคุกล่าเข้าคุก ไอ้พวกโจรร้ายต้องปราบให้หมดสิ้น หมดสิ้นหมดสิ้น หมดสิ้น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 ไอ้โจรร้ายต้องปราบให้หมดสิ้นหมดสิ้นหมดสิ้นเดี๋ยวนะวะ เฮ้ย มันอยู่นั่นอยู่นั่นเฮ้ย โหดซ่าพาล่าเข้าสังเต อืมสวยงามตะการตาเฮ้ย target เออโดนโดนพี่หนึ่งเอ้าเกิดอะไรขึ้นมันไปไหนเนี่ย เฮ้ยเอ้าแม่งเอ้าแม่งบินมาได้ไงวะ เฮ้ย เหลือกี่นาทีเนี่ยโอ้หนึ่งจุดหกไปไหนเนี่ย สิบสี่เอง
โอเค ปรับไม่ได้
อะไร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 ครับผมอะไรครับผมอุ้ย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  หนึ่งสี่คงโดนหลอยไม่ เฮ้ย โอ้ตาย เออตายเออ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  สิบหกตัวสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าโอ้โหแม่งสามสิบกว่าตัวแล้วเร็วจังวะ ไม่เป็นไรเรายังมีโอกาสอยู่ ต้องไปเข้าในที่ชุลมุนวุ่นวายอะ เราอย่ากลัวการที่จะอ้าวนัดเดียวจอดเลย เออโดนด้วยนัดเดียวจอด โอ้ไปซะแล้วอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโหดล่าค่าเข้าสังเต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  อืมสวยงามประการตา ต้องจัดสักหน่อยแล้วเฮ้ยควายน้ำอยู่เหรอเฮ้ยปุ๊บ ไม่โดนว่าว เฮ้ยนั่นแน่น้องน้องเพื่อนพ้องน้องพี่เพื่อนพ้องน้องพี่จัดจัดจัด เฮ้ยปุ๊บอืมโดนโดนพี่หนึ่งหน่อยโดนพี่หนึ่งหน่อยพี่หนึ่งก็ เฮ้ยปุ๊บ ไม่โดนว่ะยิงใครวะนั่นอ่ะ เฮ้ยหลังเรามีคนนึง หนึ่ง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 ไม่ถึงสองไปเร็วเฮ้ยยังหมดเวลายังเนี่ย รู้หมดนะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เอ เอฟ เค ยิงเสร็จดิครับ สวยงามประการตาเฮ้ย อืมอืมไอ้นี่มันเป้าหมายนี่หว่าเป้าหมายมีไว้พุ่งชนเฮ้ย ยิงมาจากไหนวะ หดหดฆ่าล่าสังเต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  เฮ้ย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 โอ้โหไม่น่าไปเข้าใกล้เลยโดนเลยพี่หนึ่งโดนเลยเฮ้ย ไม่โดนอีก ฮึสฮึส ฮึส ไปแล้ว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 ตะลุมตุมโบะตะลุมตุมโบะตะลุมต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 ุมอุ้ยโอ้โหไปตะลุมตุมโบะเขาแล้วไม่ตายโคตรขายหน้าเลยเจ๊ เขาสี่สิบกว่าแล้วมันจะโหดไปไหน โอ้ไม่โดนอีกเลยวะเฮ้ยนี่มันตะลุมตุมโปะตุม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 โปะ เฮ้ยตะลุมตุมโปะตุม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 โปะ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 ตุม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 เฮ้ยอย่าอย่านวลเนี้ยเฮ้ย กูตายเลยแม่งนวลเนี่ย โอ้โหตัวตัวไม่นวลเนี่ย ตุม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  โอ้ไม่โดนอีกอะไรวะตุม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 โปะตุมโปะตุมอ้าวตายอีกตุมโปะ ทำไมตายวะเนี่ย มันติดขี้เปล่ามันกระโดด มีส่วน เฮ้ยตุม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 โปะตุมโปะตุมโปะ เฮ้ยปุ๊บโอ้โหยิงไปไหนในตู้ ตุ้ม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 โอ๊ยมันดำดินได้แดงได้ไงอ่ะดำได้ไงอ่ะ มันดำดินได้โอ้โห อะไรวะ
ไม่เกิด
ไม่โดนอีกแล้ววะโอ้โหเซ็งเลย อ่าจบแล้วเหรอเนี่ยมาเอ้ยหนึ่งสิงห์เดอร์สามไปเจอ part หน้าสปานี้ก็สวัสดีครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมบ๊ายบายเจอ part หน้าผมยาฮู